โอ้ไปเล่นสงกรานต์ไสอะครับ
ครับมาจาก ฝั่งลาวครับมาจากของลาวครับ
เอาวันเป็นรถสงกรานต์ว่าแม่นติ
บ่แม่นครับอันมาเฮ็ดงานครับมาเฮ็ดงาน
ไปงาน
ครับฝั่งไทย
บ่แม่นกลับมาจากแคมป์คนงานตัวนี้
เนี่ยครับมาสิมาค่ายสิงนี่แหละครับ
ตายห่าแล้ว
ผมเพิ่งมาจากข้างหลัง
ใครสิเขาปิดแล้วตัวครับบ่หายบ่ให้คนเขา
โอ้เดี๋ยวมานี่ละ
โอ้ย
โอ้ยเขาอยู่เนี่ย
ไปแม่
คนหนึ่ง
กลับมา แต่แคมป์คนงานซะได้บุญอีกก็ได้
พูดงานจูจีกัน เป็นบ้าที่มาเมืองได้มึงไม่จำจูจีไง
หมดเวลางานแล้วบ่
บริษัทอะไรกันอ่ะไม่เสียเลยอ่ะ
ก็จะ
ผู้สายอ่ะ
มาทวดเกียรติทวนตั้งดาว เขาจะ
ขอบคุณครับ
มาบุกค่ายสิง
ตายละบาดนี้ พากันมาแต่ใส่เนาะสิมาบุกไก่เสียงบาดนี้
ร้อนมากไม่อ่อนหรือจะม่วงโอ้ยถูก กินหน่อยได้ไหม
นี่นั่งได้นะนั่งได้